สวัสดีครับ ผมโค้ชโชคนะครับ เป็นโค้ชสอนวิ่งและก็สอนเดินเร็วนะครับ ในรูปแบบของออนไลน์ หรือตัวต่อตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ภูเก็ตก็สามารถ ทักหาผมได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดือนนี้จะมีลูกศิษย์มา 4-5 วันก็อยาก จะมาฝึกกับโค้ชด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะสอนท่าเดินให้ด้วย แล้วก็สอนท่าวิ่งให้ด้วย ปกติเขาเรียนกับผมมาเกือบปีแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะ มาภูเก็ตแล้วก็ได้มีโอกาสเดี๋ยวไปสอนวิ่งให้นะครับผมคลิปนี้มาไลฟ์นะครับ ปกติผมก็ หลังจากที่ส่งลูกเรียนเสร็จตอนเช้าๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะ9 โมงแล้วนะครับ ก็มาเดินออกกำลังกาย ไม่ได้เดินเพื่อแข่งขันนะครับ ไม่ได้ซ้อมแข่งเพื่อไม่ได้ต้องการเพื่อความเป็นเลิศ ไม่ได้ต้องการเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นมาแล้วนะครับ แต่อยากจะให้ลูกศิษย์ ได้ดีกว่าผมนะครับเพราะหมายความว่าให้เขาวิ่งในตามเป้าหมายของเขานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่ๆที่เข้ามา2ท่านนะครับ ไม่แน่ใจว่า จากที่ไหนกันบ้างนะครับ ผมเองก็ไม่ถนัดพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ทุกครั้งที่พูดเนี่ยคือออกมาจากใจไม่ได้เรียบเรียง หรือคิดอะไรก็พูดไปแบบนั้นเพราะผมสอนจากประสบการณ์นะครับ ไม่ได้เอาตำรามาเป็น1 2 3 4 คนไหนมาแบบทั้งวิ่งทั้งเดินทั้งคลาน100 เมตรก็จะไปแบบ step 100 เมตร จะทำยังไงให้เขาไปถึงเป้าหมายนะครับ คนไหนมาแบบ10 โล pace 3 ปลายๆ pace 5 pace 7 pace 8 pace 9ก็ยังมีนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็ train ได้ทุกระยะนะครับ ขอบคุณนักเรียนที่ผม train อยู่หลายร้อยคนณเวลานี้แล้วก็หลายพันคนที่ผ่านมาหลายๆปีแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆจากใจแล้วก็ขอบคุณลูกศิษย์เก่าที่กลับมาด้วยแล้วก็ยินดีต้อนรับลูกศิษย์ใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับลูกศิษย์ใหม่ที่จะเข้ามานะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะปิด เป้าหมายแล้วนะครับ เดือนนี้ผมจะปิดเป้าหมายแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เมื่อวานก็มีหลายท่านนะครับ เดือนนี้ก็น่าจะเกือบห้า วันนี้วันที่6นะครับ ก็น่าจะเกือบ20 คนนะครับที่ทักมาเรียนนะครับนะก็โอเค2 เดือนที่ผ่านมาน่าจะเหยียบเข้าไปเป็น100 คนเลยนะครับ ลูกศิษย์ไม่เคยเจอตัวกันแต่ยังเรียนกันได้ บางคนก็ติดตามมา 4-5 ปี ก็เพิ่งมาเรียนก็มีก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็พี่ๆคนไหนที่ยังเห็นเว็บแรกเป็นคลิปเดินหรือคลิปวิ่งก็ทักมาเรียนเลยก็ยินดีนะครับ ไม่ต้องไปแอบดูว่าผมจะวิ่งเก่งไหมเดินเก่งไหมตอนนี้ผมไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แต่เพียงแค่ว่าผมสอนให้คนทั้งโลกที่อายุ 40 50 60 70 ปี ให้เขาได้มีสุขภาพที่แข็งแรงให้เขาได้เดินได้วิ่งได้ ไม่ได้สอนให้เขาเพื่อไปโอลิมปิกเพราะผมโอลิมปิกผมยังไม่เคยไปนะครับผมนะครับแม่ให้เขาแข่งระดับชาตินะครับ ไม่ใช่แบบนั้นให้เขาได้เดินเป็นนะครับ ปัจจุบันการเดิน นะครับ การเดินก็ เดินทั่วๆไปนะเดินทั่วๆไปนะครับน้ำหนักเยอะบางคนแวบแรกไปหาคุณหมอคุณหมอว่าต้องออกกำลังกายสิ ในสมองจะคิดแล้วออกกำลังกายแวบแรกพอไปสวนสาธารณะก็เริ่มเลยเริ่มแบบนี้เลยนะครับแต่หารู้ไหมว่าเราไม่จำเป็นต้องโยกแบบนี้นะครับโยกแบบนี้กับการที่เดินไปข้างหน้า ผมว่าเดินไปข้างหน้าจะช่วยลดแรงกระแทกได้มากกว่า แต่โอเค ถ้าเกิดว่าคนไหนที่วิ่งแล้วไม่ค่อยรอด แต่อยากคิดมีความคิดไปเปลี่ยนเดินเนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมปรับตารางวิ่งที่คุณไม่รอดเนี่ย ผมว่าทำให้คุณวิ่งได้เร็วกว่าเดินมากๆก็ได้เช่นกันนะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องมาคิดว่าอย่างโน้นนี้มีโค้ชไว้เนี่ยโค้ชสอนได้ทั้งสองอย่างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ๆขอบคุณครับ7ท่านแล้วครับผมทำเพจมา 4-5 ปีน้อยมากนะครับที่จะมีคนกดแชร์ให้ผมนะครับเวลาผมลงคลิปน้อยๆจริงๆเลยนะครับก็การกดแชร์ไม่ใช่จะเป็นการต้องเสียเงินนะครับหรือว่ากดแชร์ไปเลยครับไม่ต้องมาแอบดูว่าโค้ชโชคสอนวิ่งมาดูนะครับไม่ต้องกดแชร์ไปเลยแชร์อย่างน้อยนี่คือเราจะเก็บไว้ดูเองหรือแชร์ไว้ให้กับเพื่อนๆที่เขา เห็นเขาเดินอยู่อยากแชร์ให้คนอื่นนะแบ่งปัน น้ำใจแบ่งปันบุญนะครับให้เขาได้ออกกำลังกายนะครับบางคนบอกฉันไม่มีเวลาฉันอย่างนู้นอย่างนี้นะครับก็เราอาจจะนอนให้เร็วขึ้น Facebook หรือ LINE อะไรต่างๆเรารีบนอนแล้วรีบตื่นก็ได้นะครับอันนี้คืออาจจะพูดง่ายแต่ทำยากแต่เราต้องเริ่มทำก่อนนะครับคนที่อ้วนมากๆน้ำหนักเยอะมากๆมันจะมีคุณค่าในตัวอยู่แล้วก็คือรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแบบนี้นะครับแต่เราต้องเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่เพียงแค่ให้แนวคิดว่าถ้าคุณมาถึง 80-90 โล100 โล100กว่าโลได้มันก็ต้องมีความสุขกับการกินนี่แหละหรือว่าการไม่มีเวลาที่จะไปทำอื่นแต่กับการที่มีเวลา3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มที่ดูตัวสับเป็นวันชั่วโมงลองดูสะสมเฉลี่ยดูอ่ะผมว่าแต่ละคนไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงสะสมนะครับยิ่งดูละครท่านประธานนะเหมือนคลิปของผมเนี่ยไม่มีคนดูนะดูท่านประธาน15 นาทีมากแต่อันนี้พูดถึงว่าผมดูเหมือนกันแต่ผมเอามาเราเสียเวลากับตรงนี้ไปไหมดูเป็นตอน1ตอน2ตอน3แล้วเข้าไปดูว่าต่อไหมต่อไหมเอาไม่ต่อเป็นเรื่องอื่นอีกนะครับมันทำให้เป็นจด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 นะครับฉะนั้นแล้วเหมือนที่ผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับเพียงแค่ว่าอยากให้แนวคิดว่าถ้าเราไปเสียเวลาตรงนั้นเนี่ยเรารวบรวมเวลาทั้งวันเนี่ยเอาไปทำการใดการหนึ่งสัก10 นาทีได้ไหมถ้าเกิดคุณวิ่ง10 นาทีเพซ5.00เท่ากับคุณได้2 กิโลแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังช้าอยู่เดินโลนึง10 นาทีก็ได้แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดคุณเดินทั้งปีทั้งชาติมันคงไม่ใช่10 นาที1 กิโล1 กิโลคุณอาจจะใช้เวลาอยู่แค่7 นาที8 นาทีคุณอาจจะได้เป็นโล100 เมตร200 เมตร300 เมตร400 เมตรแสดงว่าเวลาเดินนะเราก็ต้องแข่งขันกับเวลาด้วยคนไหนที่มีมือถือเดินตามสวนสาธารณะเดินไปเดินไปเรื่อยๆโอเค1 โลในกาขานว่า10 นาที1 นาที10 นาทีกับ20 วิแต่ที่ว่าจะใกล้ถึงแล้ว1 กิโลรีบยกมาดูก่อนอุ้ยรีบรีบรีบโอเค9 นาที59มันก็ยังดีกว่า10 นาทีจุดศูนย์นี่คือ mindset ที่จะทำให้เรา active ตัวเองนะครับฉะนั้นแล้วผมพูดตรงนี้ก็คือพูดจาก real time สดๆนะครับก็ยังไงพี่ๆสามารถสนับสนุนดาวหรือ การกดแชร์ผมได้นะกดแชร์หลับตาแชร์ไปเลยนะครับว่าโค้ชสอนวิ่งโค้ชสอนเดินก็ได้นะครับผมก็จะขอบคุณมากๆ12 ท่านขอบคุณมากๆครับผมเองก็หน้าจอดูไม่ชัดนะครับดูห่างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไลฟ์ของผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นทางการนะครับคือเพียงแค่ว่าใครว่างก็เข้ามาดูนะครับเดี๋ยวสักพักก็จะลบทิ้งเลยนะครับเพราะว่าส่วนมากคนก็จะทำงานใช่ไหมครับช่วง9 โมงจนถึง จนถึง ตอนเย็นแต่ถ้าเกิดคนไหนที่เกษียณแล้วหรือเช่นอายุ50 55ปี60นะก็อาจจะไม่ได้ทำงานแล้วนะครับก็อาจจะอย่ามัวแต่ทำงานอยู่ทำงานทำงานทำงานเพื่อสร้างความมั่งคั่งพอถึงวันหนึ่งอ่ะเมื่อไม่ไหวแล้วจะกลับมาทบทวนดูแลตัวเองแต่อีกฝ่ายหนึ่งถ้าอดอดอยากอยากอดอดอยากอยากทำมันไปวิ่งไปมันก็คืออีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้พูดถึงตัวผมด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเดินเนี่ยไม่ว่ากันนะครับเดินเนี่ยเราต้องยกแบบนี้นะครับวันนี้ก็ร้อนนะครับการที่จะร้อนเนี่ยเราก็จะช่วยได้ร้อนไปสวนสาธารณะใช่ไหมครับบางคนป้องกันแดดบางคนวิ่งมาป้องกันฝ้า ป้องกันตำหน้าหลายๆหมื่นนะครับมาวิ่งก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะแต่บางคนโอ้ช่างมันเราความแข็งแรงเราสวยในรูปแบบของนักกีฬามีความผิวคล้ำอะไรเนี้ยครับเหมือนผมนี่หน้าก็ขึ้นฝ้าขึ้นกลับมาแล้วก็ตากแดดนะครับประมาณนี้นะครับก็โอเคนะครับเราอาจจะหาเสื้อแขนยาวนะครับเสื้อแขนยาวนะครับก็ ไม่ได้ลงทุนอะไรมากนะแต่ว่าโอเคถ้าไม่ได้การลงทุนอะไรมากเหมือนนาฬิกาผมเนี่ย20,000 กว่าเป็น Garmin Forerunner 965นะครับแล้วก็กางเกงพวกเสื้อผ้าเนี่ยก็น่าจะหลายพันอยู่นะครับฉะนั้นแล้ว เอาแค่ว่าเราเอาชุดที่เรามีก่อนนะครับเช่นเสื้อแขนยาวเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มอะไรก็ได้เรามาใส่ก่อนถ้าเกิดว่ามันร้อนนะถ้าบ่นว่ามันร้อนมากแต่ถ้าเลือกเวลาได้ไม่จำเป็นต้องมาเดิน9โมง10โมง11โมงนะครับอันนี้คือ เราจะหาแนวคิดว่าคนไหนชอบไปเดินตามสวนสาธารณะนะครับตามสวนสาธารณะเดินทั่วๆไปนะครับเดินทั่วๆไป นะครับเดินทั่วๆไปเดินเดินแบบนี้เดินเดินทั่วๆไปนะครับนะเดินทั้งปีทั้งชาติมันก็ได้แค่5โล1ชั่วโมง5โล60นาที62นาที1ชั่วโมง10ถ้าเดินโม้หน่อยหยุดจิบน้ำหน่อยเท้าใส่เอวหน่อยแล้วถึงจะไปต่อแต่ถ้าเกิดคุณเดินแบบ เร็วให้เราได้ทำให้หัวใจได้สูบฉีดบ้างนะครับต้องมีการวิ่งเดินเร็วๆเดินช้าๆเดินเร็วๆเดินช้าๆวิ่งช้าๆวิ่งช้าๆวิ่งเร็วๆนี่เขาเรียกว่าการ interval หรือว่าเป็นการวิ่ง speed เป็นชุดเป็นเซตจะทำให้ที่คุณเดินอยู่ pace 10 pace 11ถ้าคุณ dump ลงมา pace 4 pace 5แบบสั้นๆ10เมตร20เมตรมันจะถัวดึงลงมานะครับเหมือนสวิงของคลาสอะไรแบบนี้ครับมันต้องมีถัวเฉลี่ยแต่ถ้าเกิดตั้งปีทั้งชาติเดินอยู่10แบบนี้คุณไม่เคยลอง10เมตร pace 3เป็นยังไงใช่ไหม10เมตร pace 3สับปุ๊บสับก็คือต้องดึงแขนดึงขาดึงแขนดึงขามันก็จะไปนะครับโอเคข้อตอนนี้10ท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับผมเองก็ไม่แน่ใจว่าได้ยินชัดหรือเปล่านะครับชมจากจังหวัดไหนแล้วก็ ช่วยขีดจังหวัดหรือว่าบอกว่าชัดก็ได้ครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่าบางครั้งผมพูดไปเป็น1ชั่วโมงกลับไปดูอ้าวเสียงไม่เข้าในวิดีโอนะครับผมก็ รู้สึกว่าไม่ได้เช็คก่อนให้ดีก่อนหน้านี้นะครับประมาณนี้นะครับผม สอบถามได้นะครับสอบถามได้เราอาจจะมีหมวกนะครับอาจจะมีแว่นตานิดหน่อยนะครับตาคือกันแดดนี่ผมไม่ได้ทาอะไรเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีหมวกบ้างแล้วก็เสื้อนะครับเสื้อก็จะเป็นลักษณะแบบเสื้อแบบนี้ก็ได้แบบนี้ นะครับพอดี แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีที่คาดเอวฟังเจอตัวสับฟังเพลงก็ได้ไม่ต้องใส่หูฟังก็ได้นี่นะครับอันนี้ผมมีหูฟังนิดนึงเพื่อที่จะถ่ายไว้กับตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีที่คาดเอวใส่ตัวสับแล้วก็เดินฟังเพลงไปแล้วแต่นะครับหรือว่าจะใส่หูฟังก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดเราออกกำลังกายก็ ให้ปลดปล่อยอิสรภาพคือหมายความว่าไม่ต้องมามีอะไรมาอยู่ที่หูอาจจะโอเคถ้าเกิดเราติดธุระอยู่อาจจะฟังเพลงฟังการลงทุนอะไรเนี้ยเราอยู่ที่เอวได้นะครับฟังความสำเร็จในการเดินกำลังออกกำลังกายยังไงอะไรนะครับฟังได้นะครับแล้วก็ผมทำคลิปมา 4-5 ปีน้อยคนที่จะดูของผมเกิน100คนนะครับก็ เดินเนี่ยผมมอง megatrend อยู่แล้วที่ผมผันตัวมาเป็นโค้ชสอนวิ่งผมมองล่วงหน้าตั้งแต่ 5-6 ปีก่อนแล้วผมก็ทำมาตลอดแล้วผมก็วิ่งมาตลอดชีวิตหลายคนเพื่อนๆหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่รู้จักผมอาจจะคิดว่าผมบ้าวิ่งหรือเปล่านะครับก็อาจจะตอบว่าบ้าแต่ผมสามารถผันตัวเองมาสร้างเป็นอาชีพแล้วก็ตอนนี้ไม่มีงานประจำที่ต้องทำเมื่อก่อนผมทำแบงก์หรือว่าทำธนาคารนะครับก็เลยขอเกษียณนะครับออกมาเลยนะครับก็ปีนี้40 ปีแล้วก็มุ่งมั่น อยากให้ลูกศิษย์ได้ออกกำลังกายได้วิ่งให้ดีขึ้นนะครับผมนะครับโอเคนะครับเดี๋ยว ก็จะมาสาธิตในการเดินนะครับก็ สดๆซิงๆนะครับสดๆจริงๆเลยตอนนี้ก็ประมาณสัก 9:07 น.นะครับ ก็เดินรอบๆสวนสาธารณะเล็กๆนะครับรอบๆหมู่บ้านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับแล้วก็มีสนามเด็กเล่นนะครับเดี๋ยว จะวางเสื้อไว้ก่อนนะครับ หมวกนะครับจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับพวกสายเทรลสาย ultra แต่ได้เกิดปิดหน้าตรงนี้ก็ได้นะแต่บางครั้งมันเหงื่อนะแล้วแต่นะแล้วแต่นะแล้วแต่นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วหมวกจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีปีกแบบนี้ด้วยนะครับนะก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สามารถ ถอดได้นะถอดได้พวกนี้ถอดออกมาได้นะครับ ถอดออกมาได้นะครับนี่พวกนี้ถอดออกได้จะเป็นหมวกเดี่ยวๆก็ได้นะครับ ถอดได้ไหมโอเคผมไม่เคยถอด นี่ถอดได้นะครับนี่ถอดออกมาเลยนะแต่ผมไม่ถอดนะหมวกเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้สั้นๆนะครับสั้นๆเป็นสั้นๆแบบนี้นะครับ สั้นๆแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะติดเข้าไปกลับนะว่าเดี๋ยวช่วยบังตรงนี้ด้วยนะครับช่วยบังตรงนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมยังไม่ได้ดูหน้าจอนะครับพี่ๆสอบถามได้นะสอบถามได้นะครับมีหลายคนถามว่าเดินอย่างไรนะครับเดินอย่างไรให้เร็วกว่าวิ่งนะครับเพจผมตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นความคลาสสิกนะครับเป็นความคลาสสิกนะปกติผมสอนเดิน 99% 90% เนี่ยสอนเดินและลูกศิษย์ผมเนี่ยส่วนมากภูเก็ตเนี่ยไม่ถึง 0.1% ก็ด้วยซ้ำนะครับไม่แทบจะไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ส่วนมากจะอยู่กรุงเทพนะครับหรือว่าอยู่คนไทยที่อยู่ทาวอยู่อเมริกาอยู่ยุโรปอยู่ญี่ปุ่นอยู่ทุกประเทศนะครับที่ผม train อยู่ตอนนี้นะครับผม นะครับผมติดกับยังไงนะครับไม่เคยแกะออกมานะครับ สอบถามได้นะครับพี่ๆสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาต ติดนิดหนึ่ง ปิ้ง โอเค ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้จะ ยังมีอีกอันหนึ่ง ตอนนี้สดๆจริงๆนะครับพี่ๆถามได้นะเรื่องวิ่งเรื่องเดินเนี่ยผม train ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าอยากแบบความคลาสสิกอยากมีโค้ชดูแลคอยถอบให้คอยแก้ไขปัญหาให้นะครับวันไหนติดงานติดประชุมรับลูกส่งลูกรับกิ๊กหรือทานข้าวกับครอบครัวประจำเดือนมาค่ะประชุมกับโค้ชไปต่างประเทศวันสองวันค่ะไม่ได้วิ่งค่ะพรุ่งนี้วิ่งอะไรดีคะโค้ชนี่คือข้อดีของการมีโค้ชแบบผมนะครับก็ตอนนี้13ท่านนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับโอเค อยากให้คอมเมนต์หรืออยากให้กดแชร์แต่ตอนนี้ไม่มีใครกดแชร์ให้ผมแม้แต่คนเดียวเลยนะครับไม่มีใครกดแชร์หรือแค่พิมพ์อย่างเดียวว่าชัดหรือไม่ชัดก็ไม่มีใคร พิมพ์ให้ผมเลยว่าได้ยินเสียงที่ผมไลฟ์ชัดอยู่หรือเปล่านะครับก็10 กว่าท่านนะครับผมกำลังจะสอนเดินแล้วนะครับถ้า ไม่มีความสำคัญก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวยังไง ก็จะมา เก็บไว้ให้ลูกศิษย์ที่ผมเทรนในกลุ่ม ออนไลน์นะครับปกติผมจะเขียนคอร์ดตารางให้แล้วก็มีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับว่าเดินยังไงให้เร็วกว่าวิ่งนะครับเวลาเราเดินเนี่ยเราต้องเดินอย่างไรนะครับเดินยังไง เดินยังไงนะครับ นะครับผมเองก็มา เอากล้องมาถ่ายตัวเองนะครับลมพัดกล้องล้มบ้างเพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้บางครั้งวางกับพื้นอาจจะถ่ายได้ไม่นานแต่วันนี้ตั้งใจอยากจะมาเอาขาตั้งกล้องมาวางไว้เพื่อที่จะหวังว่า มาไลฟ์แล้วก็จะมีคนคอมเมนต์สักคนหนึ่งหรือว่ากดแชร์สักคนหนึ่งนะครับประมาณนี้ครับผม โอเค